สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับผมสำหรับเมนูวันหยุดนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับนายเหมรชวนหิวจะพาเพื่อนๆมากิน คั่วกลิ้งหมูสับนะครับผมคั่วกลิ้งหมูบดโอเควัตถุดิบมีอะไรบ้างนะครับ พอดีเราก็อยู่แต่กับข้าวแนวใต้นะครับผม ก็เป็นเมนูที่ชื่นชอบนะครับ คั่วกลิ้งนะครับเป็นพริกแกงใต้นะครับอันนี้หมูบดนะครับ ก็จะมี สิ่งที่เราจะใส่ด้วยก็คือมีตะไคร้หั่น ใบมะกรูด อันนี้พริกไทยแล้วก็ พริกนะครับ พริกหั่นเฉลี่ยหั่น บางๆ โอเคปรุงรสด้วยผงชูรสนะครับน้ำปลาผงปรุงรสนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มมาทำกันเลยนะครับ ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ผัด กับพริกแกงนะครับให้มัน มีกลิ่นหอมนิดนึงก่อนแล้วก็ใส่หมูไปรวนนะครับ ก็กลิ้งไปมา ผัดพริกแกงก่อนนะครับ ไฟไม่ต้องแรงมากนะครับ ผัดพริกแกงกับน้ำมันก่อนแล้วก็ได้เวลาใส่หมูบดลงไปนะครับ ไฟแรงนิดนึง ผัดเข้ากันเลยนะครับ ผัดหมูเข้ากับ พริกแกงนะครับ สักพักหนึ่ง ก็ผัดให้หมูเข้ากับ พริกแกงนะครับผม ใส่น้ำนิดนึงก่อนครับ ให้หมูเขามีความชุ่มชื้นให้เขาไม่ ติดกันนะครับ กลิ้งไปกลิ้งมานะครับคั่วกลิ้งนะครับ ผัดให้หมูสุก นะครับ ระหว่างนี้ก็มี เกลือนิดนึง เดี๋ยวเค็ม แล้วก็เติมน้ำปลาต่อ เดี๋ยวเราหมูสุกเราก็มาเริ่มปรุงรสกับน้ำปลาผงปรุงรสนะครับ รวนไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ก็ เมนูหลังสุดนี่ก็จะมีแต่อาหารใต้นะครับ <laughs> เป็นเมนูที่เราชื่นชอบจริงๆนะครับ ชอบ ความโหด <laughs> เผ็ด เดี๋ยวเมนูหน้าเราก็ จะมีเมนูอะไรก็เดี๋ยวเราจะมา นำเสนอนะครับ เป็น เมนู ผมมองแล้ว ว่าอาจจะเป็น นี่แหละมีเกี่ยวกับพริกแกงใต้นี่แหละ เดี๋ยวเราจะรวนไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนเราปรุงอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ผัดไปหมูเริ่มสุกแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาปรุงกัน นะครับ เดี๋ยวเราปรุงกับ นี่ ผงชูรสนะครับ ใส่มากอร่อยมากนะครับ ไม่ใส่ก็ไม่อร่อยนะครับ <laughs> ก็ปรุงกับน้ำปลานะครับ ค่อยชิมกันก่อนนะครับ ว่าเราต้องการ เค็มขนาดไหน โอเค เราก็ผัดไปเรื่อยๆก่อนนะครับต่อไปก็ จะเป็น ใส่ตะไคร้ลงไปใส่พริกลงไปแล้วก็ พริกไทยนะครับ ไป ซูมหน่อยครับตะกล้อง มันก็จะโอเคแล้วนะ นะครับโรยลงไป โอเคปิดไฟ นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้กับช่องเรานะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ จะมีเมนูเด็ดๆมีเมนูอะไรก็เดี๋ยวเราเอามานำเสนอให้ เพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ